สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช
ค่ะดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะน้องโบวันเนี้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะมีหลากหลายชนิดด้วยนะคะสีสันสดสวยที่สำคัญหอมมากๆด้วยล่ะค่ะว่าแต่พี่ปุ๊กหายไปไหนคะพี่แต่ปล่อยให้เราชมดอกไม้กันอยู่สองคนเองอะ
ค่ะ อืม ใช่สิ ใช่ค่ะ
โอ้โห อยู่ทางนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้างหลังนี่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามและส่งกลิ่นหอมอบอวลเต็มสตูของเราไปหมดเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของดอกไม้จากงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ และแน่นอนผู้ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานนี้ได้ดีที่สุด ท่านให้เกียรติอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณรัตนาจงสุทธนามณีนะคะ ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงรายค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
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 ะ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรมาตลอดบางคนเนี่ยตามไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชมดอกไม้
อืม
อืม
ถึงงานเลย
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่างานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามเนี่ยนะคะ เป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงราย แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าทำให้ผู้คนรู้จักจังหวัดเชียงราย อยากจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้เยอะแยะเลย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนคุณรัตนาก็เป็นผู้ที่ริเริ่มบุกเบิก
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เชียงรายกลายเป็นนครแห่งดอกไม้
ค่ะ
นะคะ ในปีนี้จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการจัดงานแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ หลักๆก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการส่งเสริมเรื่องของอาชีพทางการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าดอกไม้ที่อยู่ในงานนี้ คราวนี้เราจัดงานกันที่สวนตุงละโคม
สวนตุงและโคมค่ะคือสวนสาธารืณะ
อ ม
ค่ะ
ใจกลางนครเชียงรายเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ จริงๆแล้วที่สวนแห่งนี้เนี่ยในช่วงวันเสาร์จะมีถนนคนเดินข้างหน้า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
อืม
สวนนี้ก็เหมือนเป็นแบบ โอ้โห เหมือนดังเนรมิตเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ประตูของสวนตุงละโคม ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารนะคะ ที่ที่เป็นอาคารส่วนกลาง
ค่ะ
คุณรัตนาก็เนรมิตมันจนสวยสดใส พอเข้าไปข้างในสวนแล้วคุณรัตนาคะเราจะได้เห็นดอกไม้สายพันธุ์ไหนยังไงบ้างคะที่รวมอยู่ในสวนแห่งนี้
ค่ะ
ค่ะ สำหรับนางเอกของงานก็ยังคงเป็นทิว
ค่ะ
ค่ะ
ลิปนะคะแต่ว่าปี
โอ้โห
อืม
นี้ทิวลิปจะมีเจ็ดสีด้วยกัน ในหนึ่งดอกเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ คือดอกเดียวมีเจ็ดสีเลย
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าทิวลิปสีรุ้งนะคะ
ค่ะ อ๋
อืม
ค่ะ
โดยกรรมวิธีในการผลิตนะคะ
อ
ค่ะ
ทางเกษตรกรเขาก็จะใช้วิธีการดูดสีผ่านทางรากของทิวลิปนะ
อืม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้สีเนี่ยมาโชว์ที่ดอกเจ็ดสีก็คือ
นี่อย่างวันนี้ อย่างวันนี้เรามีมาด้วยอยู่ทางด้าน
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
หน้านะคะ แต่ว่าเจ็ดสีเนี่ยเรายังไม่เอามาโชว์ เพราะว่านั่นคือไฮไลท์ที่จะต้องไปชมกัน
ค่ะ ค่ะจะได้ชมกันวันงานค่ะ
นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ที่มาก็เห็นหลายๆสีในแต่ละครั้งนะคะ ทิวลิปมักจะมีไฮไลท์อย่างปีหนึ่งก็เคยเป็นทิวลิปสีดำใช่ไหมคะแต่คราวนี้ทิวลิปเจ็ดสี
สีดำค่ะ
อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าจะให้คุณผู้ชมได้ชมตั้งแต่วันแรกที่เปิดงานเลย
ค่ะแต่ปีนี้สีดำเนี่ยจะมีคาร่าลิลลี่สีดำ
โอ
อ๋
นะคะ
้
อ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษจริงๆแล้วคาร่าลิลลี่เขาจะมีสีที่ไม่ใช่สีดำ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอยู่ด้าน
ค่ะ
อยู่ด้านนู้นนะคะ
โน้นนะคะ ค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นอยู่วางอยู่ในกระถางนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยก็จะได้เห็นสีดำด้วย นอกเหนือจากลิลลี่นะคะ ทิวลิปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คาร่า ลิลลี่แล้ว ดอกไม้อื่นๆ อย่างวันนี้เราจะมีเนี่ยค่ะตัวนี้ดอกก็
อา
ค่ะ
ค่ะ
แบบเป็นชั้นอู้ฟู่มากตัวนี้เขาเรียกอะไรนะคะคุณรัตน
ค่ะบีโกเนียดอกซ้อนค่ะ
บีโกเนียดอกซ้อนสี
อืมค่ะ
ค่ะ
เหลืองๆนะคะ ที่อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้
ค่ะ
โดยทั่วไปเราจะเห็นบีโกเนียมีชั้นเดียวนะคะแต่ว่าที่เรานำมาจัดแสดงเนี่ยจะมีทั้งชั้นเดียวแล้วก็สองชั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสองชั้นจะสวยมากนะคะ
ชั้นเดียวค่ะ อืมน้องโบหยิบมาเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นสองชั้น
โอ้
ค่ะ
สีแบบ
ค่ะ
โอ้โห
ดูใกล้ๆเนี่ยคิดว่ากุหลาบ
สวยมาก
เนอะ
อืมเหมือนมาก
แล้ว
ค่ะ
เลยนะคะ
ดูผ่านกล้องคิดว่าดอกไม้ปลอมจริงแล้วนี่คือดอกไม้จริงนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
คือเข้าไปในงานประติมากรรมดอกไม้ก็มีปีนี้เรามีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างคะสำหรับประติมากรรมดอกไม้
ค่ะ ก็ยังมีอุโมงค์หัวใจดอกไม้นะคะ
ค่ะ
เพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าธีมงานในปีนี้เนี่ยเราใช้ชื่องานว่าดอกรักบานที่เชียงรายนะคะ
โอ้ค่ะ
โดยเฉพาะดอกรักของคุณปุ๊กบานที่เชียงราย
<laughs> ไปบานแอบบานไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
คือคือประติมากรรมดอกไม้สวยทุกปี ปีนี้พิเศษ แล้วข้างในจริงๆแล้วถ้าเข้าไปในสวนเนี่ยมันมันเหมือนสวงสวรรค์มันเหมือนสวรรค์บนดิน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพลงที่เราจะได้ยินจะเอ่อในทุกๆปีเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าดนตรีที่ขับกล่อมอยู่ในสวน
ค่ะ อ
ค่ะ ทุกวัน
ปีนี้
ืม
เสาร์ค่ะ
ใช่ไหมคะ ปีนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
วันวันเปิดวันแรกเนี่ยวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก ก็จะเป็นวงนูโวนะคะ
อ๋อ
ส่วน ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็น
อ๋อ
Pink Panther
ค่
โอ้โ
แล้วก็ทุกๆ
ะ
ห
เสาร์ก็จะมีศิลปินค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันไป
สลับ สับเปลี่ยนกันไปแต่ในขณะ
อืม
ค่ะ
เดียวกันเนี่ยเราก็ให้น้องๆเยาวชนนะคะ ได้มาแสดงความสามารถทางด้านดนตรีกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หลังจากศิลปินไปแล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุ
อ๋
อ
ชุมชนก็
อ
ืม
เรียกว่าทุกคนได้มีส่วนร่วม
ค่ะ
ได้ฟังเพลงเพราะๆในบรรยากาศในสวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือหลายคนบอกว่าดอกไม้เนี่ยจริงๆแล้วก็ดอกเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วต้องบอกนะคะคุณผู้ชม คือด้วยความที่ว่าได้มีโอกาสได้ไปรับใช้คุณรัตนาทุกปีเราจะเห็นเลยว่าความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ความสวยงามและทุกปีอลังการเพิ่มมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อืม
อย่างในปีนี้ความพิเศษหรือว่าไฮไลท์จริงๆ นอกเหนือจากตัวทิวลิปที่มีเจ็ดสีแล้วมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจและอยากให้พี่น้องประชาชนได้ไปชมกันอีกคะ
โอ้ย ค่ะอยากจะเรียนว่าหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอยากจะให้ไปชมจริงๆ อย่างเช่นลิลลี่เนี่ยปกติท่านจะเห็น tiger lily ซึ่ง
อ่า
ค่ะ
มีชั้นเดียว
อ
ค่ะ
นะคะ แต่ปีนี้เราก็จะมี
ืม
tiger lily ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลิลลี่หลายชั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะคือลิลลี่
บางท่านก็อาจจะเรียกว่าลิลลี่โบตันนะคะอย่าง
เนอะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตอนแรกปุ๊กคิดว่าเป็นสองชั้นแต่คุณรัตนาบอกไม่ใช่นะ
อันนี้อันนี้ชั้นเดียวค่ะ
อันนี้อันนี้คือถือว่าธรรมดา
อื
ค่ะ
ต้องไปชมที่งานเราจะได้เห็นภาพลิลลี่ที่มัน
ม ค่ะ
ค่ะ
เป็นสองชั้น
ค่ะลิลลี่โบตัน
ดอกใหญ่กว่านี้อีกแล้วก็
ค่ะดอกใหญ่
ใหญ่
กลิ่นหอมกว่านี้อีกใช่ไหมคะอืม
ค่ะแล้วมีทั้งพันธุ์สูงพันธุ์เตี้ยนะคะ
โอ้โ
มีหลาก
ค่ะ
ห
สี เรียกว่าไปในงานเนี่ยเห็นดอกไม้เป็นร้อยๆชนิดที่
ค่ะ
หาชมได้ยากนะคะไม่ว่าจะเป็นแมกโนเลียนะคะคาเมเรีย
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะเป็นบีโกเนียที่เราเห็น
ค่ะ
แล้วก็ยัง
ค่ะ
อืม
มีอื่นๆอีกมากมาย ลาเวนเดอร์อะไรเงี้ย
เยอะ
ค่ะ
ที่เราจัดมาแสดง
โอ้ปีนี้มีลาเวนเดอร์ด้วย
ปีที่แล้วก็มีนะคะ
ค่ะนะคะนี่
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เรียกได้ว่า
ค่ะกล้วยไม้อย่าง
กล้วยไม้มีเยอะมากอือหือ
ฟาแลนนอปซิสนี่ก็จะเยอะมากนะคะ
โห
ค่ะ
ไซคาเมนก็เพาะกันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็เยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะในบรรยากาศ
คือ ดอกไม้ที่เราปลูกอยู่ที่นี่เป็นดอกไม้ที่ปลูกที่เชียงราย
ที่เชียงรายค่ะ
ค่ะ
นะคะและอย่างที่คุณรัตนาบอกก็คือว่า
ไม่ต้องไปชมถึงต่างประเทศ
เราเนี่ยเนาะไม่ต้องไปชมถึงต่างประเทศอย่างทิวลิปนี่เป็นทิวลิปที่เชียงรายนะ
ค่ะ เพราะที่เชียงรายค่ะ
อ
นะคะแต่ว่าตอนนี้บางคนบอกแอบไปแอบไปไปดูแล้วอุ้ยเห็นเขาเตรียมการ
ืม ค่ะ
ดอกไม้ที่เป็นพันธุ์เมืองหนาวจริงๆเราจะยังไม่ลง
อ๋อ
เราจะไปลงตอนช่วงใกล้ๆซึ่งแน่นอนใครไปงานนี้ต้องบอกเลยว่าประทับใจแน่ๆมีหลายคนถามว่าสามารถเข้าไปชมในสวนได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ไปกันตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โมงคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าสะดวกกันตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะไปชมกันได้ทั้งวัน
ค่ะ
จนกระทั่งถึงภาคกลางคืนเราก็จะมี
ค่ะ
กิจกรรมอย่างที่บอกว่าฮะแสง
เรียกว่าแสงสี
อ
สวย
<laughs> แล้วก็เสียงนะคะ
ืม
คือ
ค่ะ
ภาคกลางคืนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งกลางวัน
มัน ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ
แล้วอย่างงี้คือถ้าเราไปนี่คือต้องมีวิธีการในการเตรียมตัวก่อนไปยังไงบ้างไหมคะ
โอ้ค่ะจริงๆแล้วช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ
ค่ะ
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 ให้อบอุ่นไว้ก่อนนะคะ
ค่ะใช่
ก็จะเพลิดเพลินกับการชมดอกไม้
อืม
ค่ะ
ใส่แฟชั่นหน้าหนาวไปเลยได้ใช่
ค่ะ ใช
ได้ค่ะสี
ไหมคะ
่
สันของดอกไม้แล้วก็สีสันของเครื่องแต่ง
ค่ะ
ค่ะ
กายก็จะผสมผสานลงตัวกันได้
ค่ะ
นะคะ
ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือวันนี้เนี่ยเอามาให้ดูเพียงบางส่วนเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้คุณรัตนาได้ฝากกับคุณผู้ชมค่ะว่างานนี้เทศกาลเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเอ็ดนะคะดอกไม้จะเบ่งบานรอรับคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ฝากเชิญชวนได้เลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ได้ไปชมงานเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เชื่อมต่อไปจนกระทั่งถึงปีพศใหม่นะคะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ค่ะ
ค่ะดอกไม้นะคะพร้อมแล้วนะคะและสวยงามแล้วพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่จะเดินทางไปเยือนจังหวัดเชียงรายไปสัมผัสอากาศหนาวๆไปสัมผัสดอกไม้ที่สวนตุงและโคมนะคะต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าไม่ไปสวนตุงและโคมถือว่าคุณไปไม่ถึงเชียงรายนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณรัตนาจงสุธนามณีนะคะท่านประธานที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงรายกราบขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
นะคะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบพระคุณค่
ค่
ะ ขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะ
เอาละ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาติดตาม
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสองกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ